สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นหน่วยงานกลางในการประสานและบริหารจัดการงานวิจัยอย่างครบวงจร พร้อมสนับสนุนทุนอุดหนุนวิจัยและเสริมสร้างความเข้มแข็งพัฒนาขีดความสามารถของอาจารย์นักวิจัยตลอดจนการเผยแพร่ผลงานวิจัยออกไปสู่สาธารณะ พร้อมให้บริการงานวิจัยบริการวิชาการที่มีคุณภาพเพื่อเกิดการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ ตามค่านิยมหลัก พัฒนาตน พัฒนางาน บริการด้วยความเต็มใจ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขับเคลื่อนโดยทีมผู้บริหารงานที่มุ่งมั่นเข้มแข็ง พัฒนาการบริหารสู่ความสำเร็จ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสนับสนุนงานวิจัยที่สอดคล้องกับองค์ความรู้ในการพัฒนาประเทศส่งเสริมจัดการบริการประสานงานให้กับผู้ทำการวิจัย รวมไปถึงหาทุนสนับสนุนงานวิจัยพร้อมเผยแพร่ผลงานวิจัยออกสู่สาธารณะในรูปแบบสื่อต่างๆ นอกจากนี้สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังทำหน้าที่ในการพัฒนาระบบสารสนเทศงานวิจัยของมหาวิทยาลัย เพื่อการบริหารจัดการให้บริการแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงข้อมูลงานวิจัยให้กับอาจารย์นักวิจัยหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย และยังให้บริการทางด้านอุปกรณ์วิทยาศาสตร์สำหรับอาจารย์นักวิจัยนิสิตนักศึกษาทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างผลงานวิจัยได้อย่างมีคุณภาพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันในระดับประเทศ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้นักวิจัยคว้ารางวัลทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติ ในการส่งเสริมและพัฒนานักวิจัยให้สร้างผลงานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ที่มีมาตรฐานในระดับสากล สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความมุ่งมั่น ส่งเสริมและพัฒนาขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ และพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน